ข้อควรระวังคิดทุกครั้งก่อนเติมน้ำมัน ตอนที่หนึ่งดูดีๆที่มิเตอร์ของตู้จ่ายน้ำมัน เออน้องครับโซฮอลเก้าสิบห้าเต็มถังครับน้อง หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่
นี่คุณ พันสองเลยเหรอ ทุกครั้งที่เราเติมก็ประมาณพันเดียวเองนะ
หลายๆคนที่ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มมักไม่ค่อยดูตัวเลขที่มิเตอร์ก่อนเติม จึงเท่ากับเป็นการเปิดช่องโหว่ให้เด็กปั๊มสามารถทุจริตในการเติมน้ำมันได้ เพื่อที่คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อนั้นทำได้ง่ายนิดเดียว เพียงช่วยสังเกตสักนิดก่อนเติมน้ำมัน ว่ามิเตอร์ของตู้จ่ายน้ำมันได้รับการรีเซ็ตให้เท่ากับศูนย์เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อกลโกงของการเติมน้ำมันที่ปั๊มอีกต่อไป และมั่นใจได้กับสถานีบริการน้ำมัน พีที เรามีการตรวจเช็คระบบหัวจ่ายและตู้จ่ายน้ำมันเป็นประจำจากสำนักชั่งตวงวัดกรมการค้าภายใน ด้วยระบบมาตรฐาน ห้า ลิตร และจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญของ พีที ด้วยวิธีวัดแบบใช้ถังมาตรฐาน ยี่สิบ ลิตร ที่ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อรับประกันทั้งคุณภาพและปริมาณน้ำมันที่เที่ยงตรง